สวัสดีนะคะ FC วันนี้นะคะ พี่พลอยทานข้าวกับ ถ่ายให้ดูอีกแล้ว ถ่ายให้ดูอีกแล้วนะคะ ถ่ายเป็นประจำจะกินอะไรนะคะ พี่พลอยจะกินอะไร FC ก็รู้นะคะ เพราะว่าพี่พลอยจะถ่ายให้ดูเป็นประจำค่ะนะคะ แกงอ่อมหมูค่ะร้อนๆเลยนะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ต้มสายน้ำผึ้งค่ะนะคะ วันนี้ได้ทานต้มแล้วดีนะที่ว่าไม่ไปตลาดอยากไปตลาดอยู่นะคะ ว่าผลไม้หมดเนาะ วันนี้ก็ได้ต้มสายน้ำผึ้งมานะคะ2 กิโลนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็แกงอ่อมหมูค่ะนะคะ นี่แหละจะถ่ายให้ดูประจำนะคะ ชีวิตประจำวันของพี่พลอยนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ต้องนั่งทำคลิปนะคะ นั่งทำคลิปนะคะจนกระทั่งนะตั้งแต่เช้าไปถึง2 ทุ่ม กว่าร่วม3 ทุ่มนะคะ พี่พลอยก็จะปิดละ ปิดหมดนะคะ ปิดเครื่องเลยนะคะ แล้วตอนเช้าเราก็ลุยต่อ เพราะว่ากลางวันเราทำงานทั้งวันแล้วเนาะทำ YouTube ค่ะทำหลายอย่างนะคะ <laughs> นะคะ FC นะคะ พี่พลอยก็ไม่ใช่ว่าจะมีเวลานะคะ บางครั้งเนี่ย ต้องปลีกเวลาเอาเนาะ ก็นี่แหละนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็มาทำ YouTube นะคะ ทำคลิปส่งทำ YouTube ลงคลิปเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ AI ก็ดูอยู่เนาะ นะคะ แต่ถึงคลิปพี่พลอยจะไม่ปังนะคะ ถึงคลิปไม่ปังนะคะ คลิปไม่ปังยอดวิวน้อย แต่พี่พลอยก็ไม่เคยท้อนะคะ พี่พลอยก็ลงคลิปสม่ำเสมอค่ะนะคะ ถึงว่าจะไม่ปังเหมือนคนอื่นเขานะคะ พี่พลอยก็ทำคลิปสม่ำเสมอ ลงคลิปสม่ำเสมอนะคะ แต่ AI เขาก็ให้เรานะคะ เขาก็ดูคนที่ขยันลงคลิปสม่ำเสมอนะคะ เขาก็เปิดช่องทางให้เรานะคะ เขาก็ดันเรานะคะ FC นะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากจะเปิดช่องนะคะ ต้องทำเหมือนพี่พลอยเนาะ คลิปอะไรก็ได้ก็ถ่ายมานะคะ ถ่ายมาเสร็จปุ๊บเราก็มาลงให้สม่ำเสมอนะคะ AI เขาก็จะดันนะคะ FC